โรงเรียนเทศบาลหนึ่งศรีเกิด ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน พศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลเวียงหนึ่งศรีเกิด ต่อมาปี พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเทศบาลหนึ่งศรีเกิด ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยสามสิบเจ็ด คน ปัจจุบันมีนางสาวพรพิเทพปัญญา วิทยาฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษาเชี่ยวชาญ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีนางสาวสิรินธรโกฏฐา และนางอรทัยฟูไฟติ๊บ เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่งศรีเกิด ได้ดำเนินโครงการเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมในสถานศึกษา สังกัดองค์กรปกครองท้องถิ่น ด้วยหลักการพื้นฐานของคุณธรรมและจริยธรรม ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โรงเรียนได้ดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่อง สามารถสรุปผลการดำเนินงานทั้งสามด้าน คือด้านกระบวนการบริหาร ด้านครู และด้านคุณภาพผู้เรียน ตามตัวชี้วัดดังนี้ ด้านกระบวนการบริหาร ผู้บริหารโรงเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ เจตคติที่ดี และมีวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม โดยได้กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาสถานศึกษาดังนี้ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งศรีเกิด เป็นสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาผู้เรียน ให้มีความสามารถด้านภาษา ดนตรี กีฬา มีคุณธรรมนำความรู้อย่างมีคุณภาพตามมาตรฐาน ซึ่งเชื่อมโยงไปยังพันธกิจที่มุ่งพัฒนาสถานศึกษาในด้านส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่สมบูรณ์ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นโครงการในยุทธศาสตร์ที่ สี่ กลยุทธ์ สี่จุดหนึ่ง โดยจัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมและพัฒนานักเรียนในด้านคุณธรรมจริยธรรม ดังปรากฏในแผนพัฒนาสถานศึกษา พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ด โครงการ รวมไปถึงด้านหลักสูตรสถานศึกษาที่ปรากฏรายละเอียดเนื้อหาด้านคุณธรรมจริยธรรมอย่างชัดเจน คือหลักสูตรสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมในทุกระดับชั้น ทั้งนี้ผู้บริหารโรงเรียนสามารถบริหารจัดการโครงการด้านส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ตามแผนปฏิบัติการประจำปีได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ได้วางไว้ทั้ง สิบเจ็ด โครงการ โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรม โดยจัดให้มีห้องจริยธรรมในโรงเรียน รวมทั้งสนับสนุนให้มีการใช้แหล่งเรียนรู้ภายนอก เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมอีกด้วย อาทิ วัดศรีเกิด มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์เชียงราย วัดป่าหมากหนอ วัดพระธาตุผาเงา และวัดเจดีย์หลวงเป็นต้น นอกจากนี้ โรงเรียนได้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านคุณธรรมจริยธรรม ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เช่น การเชิญบุคคลภายนอกมาเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน
D
รวมไปถึงมีการขยายผลสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรม
D เดี๋ยวถ้าต่อไปเนี่ยเพราะฉะนั้นการกระทำของ A อยู่ในระดับใดครับ
โดยการจัดการอบรมเรื่องหลักการพื้นฐานของคุณธรรมและจริยธรรมให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และครูจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครเชียงรายอีกด้วย อีกทั้งได้มีการส่งเสริม สนับสนุน ยกย่อง เชิดชูเกียรติบุคลากรที่มีผลงานในด้านคุณธรรมจริยธรรม อาทิ ส่งเสริมให้จัดทำรายงานเพื่อขอรับรางวัลด้านคุณธรรมจริยธรรม เช่น รางวัลครุสดุดี รางวัลครูดีของแผ่นดิน รางวัลครูผู้สอนดีเด่นเป็นต้น รวมไปถึงการจัดทำเกียรติบัตรเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคคลและหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในการพัฒนานักเรียนในด้านคุณธรรมจริยธรรมอีกด้วย ด้านที่สองด้านครู
ไม่สามารถเรียกว่าเป็นความดี
คณะครูของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งศรีเกิด
ทำอะไรให้ตัวเองไม่ได้ถือว่าเป็นความดี นะครับสองมือนะครับ
มีความรู้ความเข้าใจ และมีเจตคติที่ดีต่อโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา
อ่า ปกติ ปกติแบบนี้ครับ อ่าปกติสองมือนะครับ ปกติแล้วก็
โดยในช่วงต้นปีการศึกษา
ชั่ว
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณครูต้อง
โรงเรียนได้จัดอบรมเพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจ
ต้องจำตรงนี้ไว้ นะครับ
ในเรื่องหลักการพื้นฐานของคุณธรรมจริยธรรม หลังจากนั้นได้ประเมินความรู้ความเข้าใจในเรื่องดังกล่าว โดยใช้การทำแบบทดสอบผ่าน Google Form โดยผลปรากฏว่าครูจำนวน ห้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละร้อย เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจ มีเจตคติที่ดีต่อโครงการเสริมสร้างคุณธรรมในสถานศึกษา และสามารถวิเคราะห์แยกแยะ ระดับการกระทำดี ปกติชั่วได้ อีกทั้งครูทุกคนยังมีการจัดการเรียนการสอนที่สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมอย่างเหมาะสม เพื่อส่งเสริมปลูกฝังในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมด้านต่างๆ ที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ซึ่งปรากฏรายละเอียดในแผนการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และทุกระดับชั้น นอกจากนี้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนในด้านคุณธรรมจริยธรรม อาทิ กิจกรรมน้องไหว้พี่ กิจกรรมตักบาตรทุกวันอังคาร กิจกรรมเข้าวัดฟังธรรม โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม โครงการเด็กดีสีเทศบาลหนึ่งศรีเกิด โดยครูประจำชั้นทั้ง ยี่สิบเก้า ห้องเรียน ได้มีการจัดทำรายงานเกี่ยวกับกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนในห้องเรียน ได้แก่ รายงานโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม สมุดบันทึกความดีของนักเรียน แบบบันทึกกิจกรรมโฮมรูม และมีการรวบรวมเกียรติบัตรและผลงานของนักเรียนในด้านคุณธรรมจริยธรรมในห้องของครู และเสนอต่อผู้บริหารโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ด้านคุณภาพผู้เรียน จากการที่ทางโรงเรียนเทศบาลหนึ่งศรีเกิด ได้จัดกิจกรรมและโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมต่างๆ ส่งผลให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนระดับปฐมวัย มีผลการประเมินพัฒนาการ ด้านอารมณ์และจิตใจอยู่ในระดับดี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน และระดับพอใช้จำนวน สาม คน สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวน เจ็ดร้อยสิบเอ็ด คน มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นไปตามที่โรงเรียนกำหนดไว้ ในแผนยุทธศาสตร์และการพัฒนาการศึกษา โดยมีผลประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยม ทั้ง เจ็ดร้อยสิบเอ็ด คน นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมให้นักเรียนมีส่วนร่วมรับผิดชอบในการดูแลสภาพแวดล้อมทั้งในและนอกห้องเรียน โดยทุกห้องเรียนได้จัดทำเวรประจำวัน เพื่อทำความสะอาดและดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในห้องเรียน บริเวณหน้าห้องเรียน กิจกรรมการดูแลรักษาความสะอาดของเวรประจำวัน โดยจะมีการแบ่งนักเรียนแต่ละห้องเรียนไปรับผิดชอบทำความสะอาดภายในบริเวณโรงเรียน กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ของลูกเสือและยุวกาชาด ด้วยการเก็บขยะทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน รวมไปจนถึงอสมน้อย ที่ได้ดำเนินการสำรวจและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ในบริเวณโรงเรียนทุกสัปดาห์ และมีการรายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง
ถ้าธงแบบนี้ไปได้หรือยัง
ทั้งนี้รวมไปถึงกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการทำเพื่อส่วนรวม ได้แก่ การส่งเสริมวินัยจราจรของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพื่อดูแลความปลอดภัยในการข้ามถนนของน้องๆ
ถ้าธงแบบนี้นะคะน้องๆห้ามไปนะคะ หรือว่า
กิจกรรมของคณะกรรมการนักเรียน
น้องๆห้ามวิ่งออกไปนะคะน้องๆอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
ที่ได้ดำเนินการกิจกรรมหน้าเสาธง ตลอดจนกิจกรรมการให้ความรู้แก่น้องๆ
เดินตามพี่มาเลย
โดยพี่วิทยากรจิตอาสาในโครงการเทียนชนวน ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมในโครงการได้ปลูกฝังนิสัยของการเป็นผู้ให้ แก่นักเรียนรุ่นพี่ชั้นป หก ที่เป็นวิทยากรจิตอาสา ไม่ว่าจะเป็นการเสียสละเวลา แรงกาย แรงใจ ที่จะให้ความรู้แก่นักเรียนรุ่นน้อง ฝึกการเป็นผู้นำ ฝึกให้เป็นผู้ที่มีระเบียบวินัย ตรงต่อเวลา ฝึกทักษะการพูด การสื่อสาร รวมไปถึงการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สร้างความรัก ความเข้าใจอันดีต่อกัน และความสามัคคีให้เกิดขึ้นระหว่างนักเรียนรุ่นพี่และรุ่นน้อง กิจกรรมที่ได้กล่าวมานั้น ทางโรงเรียนได้ดำเนินการเพื่อเป็นการปลูกฝังนิสัยให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ฝึกความมีระเบียบวินัย ส่งเสริมความสามัคคี การทำงานเป็นทีม การรักษาความสะอาด และการปลูกฝังคุณธรรม เรื่องการทำเพื่อส่วนรวม ซึ่งเป็นคุณธรรมพื้นฐานในการดำรงชีวิตในอนาคตต่อไป ในส่วนของการกิจกรรมเพื่อฝึกให้ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ แยกแยะระดับของการกระทำดี ปกติ ชั่ว ได้จัดกิจกรรมให้ครอบคลุมทุกระดับชั้น กล่าวคือ กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรม ระดับปฐมวัย กิจกรรมการอบรมหลักพื้นฐานของคุณธรรมและจริยธรรม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก กิจกรรมการอบรมหลักพื้นฐานคุณธรรมและจริยธรรม การทำแบบทดสอบ การวิเคราะห์ระดับของการกระทำ และการตอบปัญหาคุณธรรม ในโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน คุณธรรม จริยธรรม สาระการเรียนรู้ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โครงการเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมในโรงเรียนเทศบาลหนึ่งศรีเกิด โดยจัดให้มีการแข่งขันตอบปัญหาคุณธรรม ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก และการเข้าร่วมทำแบบทดสอบออนไลน์ ในโครงการร้อยแปดปัญหา รังสรรค์ปัญญา ศรัทธาคุณธรรม จากการจัดกิจกรรมที่ครอบคลุมตั้งแต่ระดับปฐมวัย จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ส่งผลให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์ แยกแยะ ระดับของการกระทำดี ปกติ ชั่วได้ โดยจากผลการวิเคราะห์คะแนนจากการทำแบบทดสอบ พบว่านักเรียนจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบสี่ คน จากจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คน มีคะแนนผ่านเกณฑ์ที่กำหนด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดหก ทั้งนี้ ทางโรงเรียนมุ่งหวังให้นักเรียนได้ใช้ความรู้ ความเข้าใจ ประสบการณ์ ที่ได้จากการจัดกิจกรรม และโครงการด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมทุกโครงการ และนำไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โดยการละเว้นความชั่ว และทำความดี ทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม เพื่อร่วมสร้างความสันติสุขให้กับสังคม และประเทศชาติต่อไป
สวัสดีเจ้า น้องมาจากโรงเรียนเทศบาลหนึ่งศรีเกิด เทศบาลนครเจียงไฮ้เจ้า
พระราชสีห์ปีนี้ราศีผ่องใส พวกเราชาวมหาไทยก็ทุ่มเทใจกันทั้งชีวิตบำบัดทุกข์บำรุงสุขทันท่วง